อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเอิร์ธอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะก็ เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาบ่นไปเรื่อยนะครับ บ่นเรื่อยเปื่อยเรื่องต่างๆนะครับ เรื่องไร้สาระ <laughs> เรื่องไร้สาระของผมนะ ให้ ให้ฟังนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ผมเครียดมาก <laughs> เครียดมาก เครียดเรื่องอะไร คือผมผมเครียดมาหลายวันแล้วเว้ย คือ คือไม่รู้จะทำยังไงอะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหลักๆสองเรื่องเลยนะ เรื่องแรกอะเป็นเรื่องที่ต้องพูดก็คือเรื่องไบโอฮัสซาร์ดที่เคยทำเอาไว้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่อง คลิปลับ <laughs> คลิปลับในใน channel นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องแรกกัน มาเข้าเรื่องแรกกันก่อนเลยนะ โอ้ยลิ้นพันกัน ก็วันนี้ผมเป็นหวัดนะ ผมเป็นหวัดแบบ โอ้โห เป็นหวัดมาห้าวันแล้วนะ เสียงแม่งแบบ เสียงปกติก็เสียงน่ากลัวอยู่แล้วนะ แล้วแบบพอเป็นหวัดแล้วเสียงแตกยิ่งกว่าเดิมอ่ะ เออ เสียงก็เป็นเอเลี่ยนแล้วเนี่ย โอเคนะครับ ก็ ก็อะไรวะ <laughs> ก็ผมก็ไม่ได้อัพคลิปมาสามอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็ไบโอฮัสซาร์ดก็ยังไม่ได้ทำต่อเลยนะ สี่เดือนที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกไว้ว่าผมจะทำไบโอฮัสซาร์ดตั้งแต่ ตั้งแต่จบภาคแรกนะ จบภาคแรกผมบอกจะทำต่อเลยนะ แล้ว อุ้ยพูดแล้วมันแบบ <laughs> ก็คือไบโอฮัสซาร์ดสองเนี่ย ผมประสบปัญหานะครับ ประสบปัญหาเซฟไม่ได้นะครับ ก็หาวิธีแก้มา ร้อยแปดล้านวิธี ก็ยังแก้ไม่ได้นะ ก็คือผมเครียดมาก ผมอยากเล่นมากเลย อยากเล่นให้ดูมากเลยนะ อยากสู้กับมิสเตอร์เอ็กซ์ อยากสู้กับไทแลนด์มาก อยากเห็นเอดานะครับ เอดาตอนยังตัวเหลี่ยมๆนะ แต่ว่ามันเซฟไม่ได้นะครับ ก็ผมลองไปโหลดมาเล่นแล้ว มันเข้าเกมได้ เล่นได้ปกตินะ ไม่มีกระตุก ไม่มีหลุด มันก็เล่นได้ปกตินะ แต่ว่ามันติดปัญหาคือพอกดเซฟไปแล้วเนี่ย พอออก ออกโปรแกรมแล้วเข้าใหม่อะเซฟมันหาย โอเค ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นภาค ภาคหนึ่งหรือภาคสามเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เซฟแล้วเซฟหายเงี้ย ผม ผมก็เฉยๆนะ ก็คือมันสามารถเซฟกับโปรแกรมได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าภาคสองเนี่ย ภาคสองเนื้อเรื่องจะมีสองเนื้อเรื่องนะครับ คือของแคลร์กับของลีออนนะครับ ของแคลร์กับลีออนเนี่ย มันแล้วแต่ว่าเราจะเอาแคลร์หรือลีออนเริ่มก่อนนะ มันจะมีเนื้อเรื่อง A กับเนื้อเรื่อง B นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องเล่นทั้งหมดสองรอบนะครับ เป็นเนื้อเรื่องก่อนและหลังนะครับ ก็สมมุติถ้าผมเอาแคร์เป็นแคร์ A แล้วก็เป็นลีออน B นะครับ ลีออนก็ต้องไปเล่นอีกรอบหนึ่ง จบรอบแรกด้วยแคร์ จริงๆจบรอบแรกอ่ะ มันไม่มีปัญหา คือมันเล่นโดยไม่ต้องเซฟมันก็ได้ไง แต่ว่าการเล่นแผ่นแผ่นสองหรือว่าแผ่น B เนี่ย มันต้องโหลดเซฟมาจากแผ่นแรกนะครับ ซึ่งมันไม่มีเซฟให้โหลดไง เออ แล้วเราจะทำยังไงดีนะ คือผมเครียดมากเนี่ยผมอยากเล่นมากเลยอะนี่มันสี่เดือนแล้วอะไม่เล่นต่อสักทีนะ แล้วก็ เอ่อสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ มันจะมีคนติดตาม Resident ของผมอยู่หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับใครที่รอดูอยู่นะครับ ก็ ลองมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้นะครับว่า จะให้ผมเล่นเวอร์ชัน PlayStation หรือว่าจะให้ผมเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ มันจะมี Resident Evil สอง เนี่ย มันจะมีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ รู้สึกว่าภาพจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ มัน มัน มันทำได้เกือบดีกว่านะ แต่ว่ามันไม่มี ไม่มีการไอเนี่ย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มัน กดเล็งปืนแล้วก็จะเล็งไปที่หัวซอมบี้เลยนะ มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ซึ่งเราต้องเล็งเองนะ ใน ใน พี ซี คือมันมีข้อเสียตรงนี้ ซึ่งเล็งหัวเองเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไร มันมีปัญหาตอนเวลาเจอแบบบางตัว บางตัวมันต้อง ต้องรีบฆ่านะ ไม่งั้นมันจะฆ่าเราก่อน เช่น Licker นะครับ Licker เป็นตัว Licker เป็นคล้ายๆ จิ้งเหลนหรือกิ้งก่าหรืออะไรวะ มันเป็น มนุษย์ที่ไม่มีหนังแล้วมันลงไปคลานกับพื้นลิ้นยาวๆอ่ะ เออ ไอตัวนั้นเนี่ยมันต้องยิงให้โดนทุกดอก ไม่งั้นจะโดนเล็บ เล็บข่วนหรือว่าโดนลิ้นตวัดแทงทะลุได้นะ แล้วก็บอสในภาคสองเนี่ยเป็นบอส เป็นภาคที่บอสเยอะที่สุดเลยนะ ในบรรดาเพวันเนี่ยมันเป็นภาคที่บอสเยอะที่สุดแล้วนะครับ ภาคสองเนี่ย มันมีบอสทั้งหมด มันมีบอสย่อยเป็นมิสเตอร์เอ็กซ์นะครับ หนึ่งตัว ไอ้ไทแลนด์ร่างหุ่นยนต์อะ แล้วก็ มีวิลเลียมเบอร์กิน โอ้โหมันเยอะอะ คือมันมีบอสหลายตัวนะครับ แล้วบอสบางตัวเนี่ยคือเราต้องใช้ความไวในการสู้กับมันอะ แบบวิ่งหลบยิงวิ่งหลบยิงอะ อย่างเช่นไอ้ไทแลนด์ตอนที่มันตกลาวา นั่นแหละไอ้ตัวนั้นอะ คือมันเป็นตัวที่ ฆ่ายากมากนะ อืม แล้วถ้าเล่นในเวอร์ชัน พี ซี ไม่รู้ผมจะเล่นจบหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะ ภาคสองเป็นภาคที่เป็นภาคที่ผมจบ จบไม่เยอะมากนะ ตั้งแต่เล่นมาจบยังไม่ถึงสิบรอบเลยนะ สองแผ่นเนี่ย ถ้าเทียบกับภาคสามนะ ภาคสามภาคหนึ่งเนี่ยจบเกินสิบรอบแล้ว นะครับ ก็ มาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้นะว่าจะให้ผมเล่น ในเวอร์ชันไหนนะครับ แต่ ผมอยากเล่นในเวอร์ชัน PlayStation นะ มัน มันมีความลับของเกม ด้วยนะ มันมีความลับของเกมพิเศษอยู่อันนึงนะครับ ที่ต้อง ที่ต้องทำในเวอร์ชัน เอ่อ Dual Shock นะครับ มันอ่านว่า Dual Shock หรือ Dual Shock ไม่รู้นะ อืม มันเป็นความลับพิเศษที่มัน มันเป็นสูตรนะครับ เป็น เป็นสูตรที่กด กดได้เฉพาะในภาคพิเศษอันนั้นนะครับ เป็นสูตร ลูกกระสุน Infinity นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับเรื่องต่อมานะครับ เราจบกับเรื่อง Biohazard ไปก่อนเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ยพูดแล้วมันเศร้าแล้วผมไปหาวิธีการแก้มาเยอะมากนะ แต่มันก็ยังแก้ไม่ได้ทีนะ สำหรับเรื่องที่สองเนี่ย เหมือนผมเห็นใครพูดถึงอยู่นะ ว่าใน channel ผมเนี่ยเหมือนเคยเห็น เหมือนเคยเห็นคลิป ที่ยังไม่เคยเห็น งงไหม เนี่ยก็คือเนี่ยเห็นป่ะ มันจะมีคลิปบางคลิปที่มันเป็นรูป รูปไอ้เนี่ย คล้ายๆกับ เอ่อ แม่กุญแจนะครับ รู้สึกจะน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าทำไมเข้าไปดูใน channel เองมันไม่มี <laughs> นี่นะครับ นี่คลิปนี้คลิปนี้ ภาคนรกมั่วสด กับ กับอีกอันนึงเป็นเนี่ย มันเป็นภาคนรกนะฮะ เป็นการ ไปเอาคลิปนะครับของคนอื่น คลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาพากใหม่ พากใหม่ให้มันแบบ dark dark แบบหยาบๆนะครับ <laughs> ของผมมีอยู่สองคลิปนะที่ปิด private ไว้นะครับ มันเป็น private ป่ะ มัน มันต้อง มันจะดูได้เฉพาะเจ้าของ channel กับคนที่มีลิงก์นะครับ สำหรับใครที่อยากดูนะ ก็ เป็นคลิปรั่วๆไร้สาระ <laughs> คลิปหนึ่งนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากดูก็ ไปขอผมใน ใน Facebook ก็ได้นะ ใน Facebook ผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าถ้ามี Facebook เราก็ลองทักไปขอได้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูนะ คือมันเป็นคลิปที่ต้องแบบมีเวลาว่างจริงๆอ่ะ ไอเนี้ยยี่สิบแปดวิเนี่ย เป็นยี่สิบแปดวิที่ไร้ค่ามาก <laughs> ถ้าเข้าไปดูแล้วคือแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะครับ โอเคก็วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาพูดอะไรเยอะนะ คือจะมาพูดเรื่องไบโอนี่แหละนะ เผื่อสำหรับใครที่อยากรู้นะคงแต่คงไม่มีใครอยากรู้หรอกนะ คือ ผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากใน YouTube นะครับ โอเคก็ เอ้ยอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงผมลืมบอกไปเลย อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องเศร้ามากนะ ผมได้เข้ามาดูในแนวตัวเองแล้ว ผมก็มาเห็นรูปไอ้เนี่ย ไอ้การูล่าเนี่ย เนี่ยไอ้รูป การูล่าใส่แว่นเนี่ย เนี่ยเห็นปะ การูล่าใส่แว่นนะครับ คือหลังจากผมทำคลิปคลิปนี้เสร็จเนี่ย ไอ้โปเกมอน โอ อาร์ เอ เอส เนี่ย ความรู้สึกเมื่อบีชไชนี่ได้ครั้งแรกนะ หลังจากที่ผมทำคลิปนี้เสร็จไปไม่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ผมขาย ที ดี เอส ไปแล้วนะ อาจจะไม่เห็นคลิปโปเกมอนแล้วนะ อืม คลิปโปเกมอนก็ จะไม่มี พักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผม รอซื้อเครื่องใหม่อีกทีก็โอ้ยอีกนานอะ่ะ เพราะว่า ที ดี เอส มันเล่นแต่โปเกมอนมันไม่ค่อยคุ้มไง เออ เกมอื่นผมไม่ค่อยได้เล่นเลยซื้อมาเคอร์บี้ Resident Revolution อะไรอย่างเงี้ยใน ที ดี เอส มันไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ขายไปแล้วนะ ขายไปแล้วนะ ที ดี เอส สุดที่รักนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ ใน channel ผมอาจจะมี เกมมาให้เล่น เรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกลับมาเล่น Talesrunner แล้วนะ สำหรับใครที่รู้จักผมนะครับ อ่า channel earthtanawin เนี่ยจากเกม Talesrunner นะ ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักผมจากเกม Talesrunner ใช่ไหม เออ ผมเล่น Talesrunner ลงล่าสุดก็ ประมาณ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาก็ อุ้ย เกือบสองปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เล่นลงนะ รหัสนั้นก็ยังอยู่นะ ทุกวันนี้ แต่ผมเล่นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเล่นให้ดูนะ พักหลังผมเล่นแต่โหมดไออนูบิสอะ ตอนนี้หาปีกอยู่นะ เดี๋ยวไว้จะมาเล่นให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ อืม แล้วก็ ที่เหลือก็มีซิล เหลือก็มาสุ่มของนะ พักหลังผมสุ่มของในข้างในเกมซิลเนี่ย สุ่มแล้วชอบลืมกดอัด ผมสุ่มไปสุ่มสุ่มไปห้าสิบรอบหนึ่ง ห้าสิบ แล้วก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบอีกรอบหนึ่ง สุ่มไปอ่ะ ถ้าเกิด ไม่ลืมก็อัดได้อีกสี่คลิปนะ รู้สึกจะติดเตาห้าอยู่อันหนึ่งนะ โอ้ เสียดายมาก นี่มีคลิปที่สองนะ คลิปสอง ใครยังไม่ดูก็ลองเข้าไปดูได้นะ สำหรับคนที่เล่นเกมซิลนะครับ ได้เตาห้าสองครั้งติดนะ อืม คลิปนี้ มีคนอิจฉาบานเลย <laughs> เสียไปห้าสิบได้คืนมา สองพัน นะครับ โอ้ย อวด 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 ไม่ต้องมาอวดด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆ เอเลี่ยนแล้วหน่อยนะ คือ คือมันไม่หายหวัดสักที ผมกินยามาหลายวันแล้วกินจน กินจนเบื่อแล้วเนี่ยนะ หวังว่าพรุ่งนี้ก็จะหายแล้วนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscriber เนี่ยก็กดได้นะครับ ไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ย นะครับ กด Subscriber ได้ เดี๋ยว Subscriber ก็จะครบ สี่ร้อย ในอีกไม่ ไม่เร็ว <laughs> ไม่เร็ว ไม่ใช่ไม่ช้าดิ ไม่เร็ว อีกนานแน่นอนนะครับ ก็ ไว้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะครับ แล้วก็มีผิดพลาดพูดผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย